สวัสดีครับพี่น้องครับขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel ครับพี่น้องโดยผมครับชัปปี้นายหอยสายบันเทิงคนเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้นะครับช่วงแรกนะครับเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็มีโอกาสได้มาซองเมืองไห้เบื้องหน้านะครับเบื้อง ปลาบักพริกบักเขียเบื้องข้าวโพดนะครับเมื่อกี้เพิ่งกูมันแล้วนะครับวันนี้พี่พาพี่พาน้องมาเบื้องนะครับปลาข้าวโพดที่ผมได้ปลูกไว้นะครับว่า ตอนนี้มันฮอดไซแล้วนะครับ ปลาข้าวโพดปลานี่นะครับ อันนี้ทดลองปลูกนะครับ ที่ปลูกข้าวโพดก็เพราะว่า ผมเลี้ยงงัวนะครับ ก็เลยว่าสิอยากได้ต้นข้าวโพดเนี่ยไว้สำหรับ ไว้สำหรับสีให้งัวนะครับ ได้ลองปลูกข้าวโพดเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่า ตัวฟักมันเนี่ยก็จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ สามารถต้ม ต้มขายหรือขายฟักสดก็ได้นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับอันนี้นะ ติดตามกันไปเป็นข้าวโพดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาร้อยสี่สิบนะครับ ไม่รู้ว่าทางอื่นขายเท่าใดนะครับแต่ว่าทางน้ำพองเพิ่นขายร้อยสี่สิบนะครับโลนึง สำหรับข้าวโพดชุดนี้นะครับกะ ในกิโลนึงเนี่ยก็ปลูกได้ประมาณ ประมาณงานหนึ่งนะครับ ประมาณงานหนึ่ง ปลูกแล้วกะ ถ่ายมันเกิดจักน้อยนะครับตอนนี้ปลูกได้บ่ทันได้ถึงสองอาทิตย์ปานใดนะครับได้สิบประมาณสิบ สิบมือนะครับ แล้วก็สูบน้ำใส่นะครับตอนนี้เพิ่งสูบน้ำใส่นะครับเดี๋ยวตามมา แต่เป็นห่วงวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาอีกครับตามมาอีก พาพี่พาน้องเพิ่นมาเบิ้งข้าวโพดครับ อันนี้นะครับ โอ้สั้นจากน้อยได้ครับพี่น้องพอดีว่าคันในมีไม่กันสั้นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้ง อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับที่เขาปลูกไว้ หญ้าจะโคกอย่างน้อยครับเพราะว่าเอาน้ำใส่หลอด ลูกเขาก็เกิดดีครับ ตอนมาไถที่แรกหญ้ามันก็อยากหกจากน้อยอยู่ อันนี้นะครับ ถ้าก็จะใส่ ใส่หลุมละสองสามในนะครับ หลุมละในสองไอ้หลุมละสองสามในนะครับแต่ว่ามันก็เกิด เกิดกับว่าได้เกิดครบทุกในนะครับครบทุกเม็ดนะครับ บางอันก็เกิดสองบางอันก็เกิดสามก็มีนะครับ ได้ประมาณสิบมือนะครับข้าวโพดชุดนี้ โดยปกติเขาว่าประมาณสองเดือนนะครับสามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ผมกะว่าถ้าเกิด เก็บฟักมัน ไปจำหน่ายแล้วนะครับหรือไปแจกจ่ายพี่น้องแล้วนะครับ ผมก็ว่าจะเอาต้นมันไปซับนะครับ ซับแล้วมักไปให้งัวนะครับในช่วง ในห่วงของเดือนเมษายนนะครับ เมษารอฝนนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ขี้แป้งนะครับ ขี้แป้งร่วมกับฟางนะครับ นี่นะครับ สำหรับระยะห่างนะครับ ที่ผมปลูกนะครับระยะห่าง จากจาก จากขวาไปหาซ้ายนะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเซนนะครับโดยประมาณ สำหรับระยะต้นนะครับ ระยะต้นจากนี้มานี่นะครับ สามสิบนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเซนนะครับโดยประมาณนะครับ ก็บ่ได้ฟิกนะครับ มองได้มันหยอดในได้ก็หยอดนะครับมองได้หยอดได้บ่ได้ก็ยับไปอีกนะครับ แต่วันนี้ก็สูบน้ำใส่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบื้องน้ำผมนะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่มีงานประจำอยากเฮ็ดเกษตรนะครับ อยากทดลองเบื้องนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้อย่างนะครับผมก็ เบื้องในเน็ตนะครับเบื้องใน YouTube เบื้องใน Google นะครับ แล้วก็มาลองลงมือเลยนะครับ นี่นะครับระบบน้ำผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือ น้ำโซลาร์เซลล์นะครับสูบใส่สาไว้นะครับ แต่ว่าระดับของสานี่นะครับ สานี่นะครับ ขามาอีกอันนี้นะครับ ระดับมันสิสูสีกันนะครับ ขันน้ำขันน้ำมันไหลคือ มันสิล้นจากนี้ มาหนีอยู่แล้วนะครับมันหล่นนะครับ ขออนุญาตแผ่นกล้องนะครับจะฝ่าตาไล่เนาะ นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ระดับน้ำของผมนะครับ มันต่ำนะครับต่ำกว่าฟังทั้ง ทางป่าข้าวโพดเพราะว่า ส่วนทางนี้นะครับ นี่นะครับทางนี้ก็มีเกษตรนะครับ แล้วก็ตรงปลายมุมนั้นนะครับ ผมกับปลูกของขึ้นกันครับ เพราะนั้นขันน้ำมันเต็มสาแห้งมันสิหล่นมันสิหล่นขั้นแท่ไปทางพุ่นนะครับ ก็เลยได้หยุดตอนนี้หยุดปั๊มโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ ก็เปลี่ยนวันพักผ่อนวันรีแลกซ์ครับพี่น้อง มา ซองเมืองไห้เบื้องหน้าครับ ปลูกนี่ก็ว่าแม่นว่าผมปลูกเบิดนะครับ ว่าแม่นเฮ็ดเองนะครับ ก็ได้จับได้บายแน่นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะมีผู้เพิ่น มีตามียายเบิ้งให้นะครับ อาทิตย์หนึ่งจังได้มาเทียหนึงนะครับ สิบปีลำเศร้าปีลำ จังเห็นกวางมายามมั่งครับ เขาพอขึ้นเราก็บ่ได้เห็นหน้าเจ้าจักเทื่อนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้อัปเดตซ้ำนี้ก่อนนะครับ พามาเบิ่งป่าข้าวโพดหน่อยครับพี่น้องไล่สาลายจักหน่อยแต่ว่ากะ เพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับผู้ที่สิเฮ็ด คิดยังบ่ออกนะครับ ผู้ที่อยากปลูกของนะครับ ข้าวโพดก็เห็นมันขายดีอยู่ครับสำหรับการปลูกขายแต่ว่าผมก็บ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าจะปลูกขายปานนั้นนะครับ ผมตั้งใจแค่ว่าผมสิปลูกข้าวโพดไว้ ให้งัวนะครับ ส่วนฝัก ที่ได้เป็นผลผลิต ของข้าวโพดเนี่ย ก็สิให้ตาให้ยายเพิ่นแหละครับคันเพิ่นสิขายก็ขายแจกก็แจกครับแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นเน้นแจกครับบ่ใครเน้นขาย นะครับไว้สำหรับยามพี่ยามน้องครับ ในคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มีหยังอัปเดตนะครับ กสิมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ คันพี่น้องผู้ใดนะครับที่ชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องขุมทรัพย์ฟาร์ม Channel นะครับ ช่องน้อยๆครับ แต่ว่าคนผู้ใหญ่ครับ แล้วก็คันผู้ใดมีคอมเมนต์นะครับที่เสนอแนะนะครับที่ชมรายการ อยากให้ปรับปรุงส่วนใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ